สวัสดีค่ะ วันนี้กระเทยเฒ่ามาอยู่ในสวนอีกเช่นเคยนะคะ ก็มารีวิวค่ะ พอดีไปเจอเนี่ยตัวนี้ค่ะนี่ครีมกันแดด Nivea Sun Control ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ที่ซื้อไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ มันลดราคาล้างสต็อกเหลือหลอดละ สี่สิบสี่ บาท ก็จัดมานะคะ ที่ห้างดอกบัว โอ้สรุปว่าใช้ก็โอเคอ่ะ มันดีอ่ะ มันซึมแล้วมันไม่วอกอะค่ะคุณอุ้ยกระเทยเห็นป้ายเหลืองป้ายลดราคาไม่ได้จัดเต็มค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ก็มาอยู่ในสวนนะคะ ชิลๆนะคะ อากาศเย็นสบาย ก็มัน ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ มีส่วนผสมดีงามสถานสวงค่ะคุณ ทาแล้วก็ไม่ซึมไม่ไม่ไม่ขาวไม่วอกอ่ะ ฉันชอบตัวนี้นะคะ ก็ถ้าราคาเต็มมันก็ร้อยกว่าบาท ร้อยสี่สิบกว่าบาทมั้ง แล้วจะหลอดนิดเดียว แต่อันนี้ฉันได้มาหลอดใหญ่สองหลอด อ่า อันนี้ไม่ได้แกะนะคะ อีกอันนึงแกะแล้วเนื้อครีมก็ดีดี ก็ลองไปหาดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ราคามันก็เป็นบางสาขาค่ะ ที่มันมันลดราคา แต่นี้ฉันซื้อแถวบ้านโลตัสย่อยนะคะ โลตัสเอ็กซ์เพรสนะคะ เออ ถูกใจมากแล้วทาแล้วมันซึมดีค่ะ กันแดด คือเราต้องทากันแดดไว้นะคุณ ถึงจะแดดแรงไม่แรงก็ต้องทาค่ะ แล้วค่อยทากันแดดก่อน แล้วก็ทาครีมทานู่นนี่นั่นกันไป เดี๋ยวไม่งั้นน่าจะเป็นฝ้าเป็นเหี่ยวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิป อืม วันนี้อีป้าก็ไปเจออะไรตำมาก็เลยมาลงคลิปให้ฟังกันนะจ๊ะ นอกจากเรื่องทำนายฝันเรื่องหวยก็แล้วแต่เจออะไรดีๆก็มาแนะนำไม่ได้ค่าสปอนนะคะ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ แหม ถ้ามันมีเยอะก็จะเอากวาดมาทั้งเชลฟ์เลย มันมีแค่สองหลอดก็เอามาสองหลอด แปดสิบแปดบาท โอ้ ก็ลองเสี่ยงดู เออ ทาแล้วไม่วอกชอบค่ะ ชอบตัวนี้ดีจริงๆนะคะ ก็ไปจำดูเอาเองนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ โอเคจ้า ขอบคุณนะจ๊ะที่กดติดตาม ขอบคุณนะคะที่มาชมคลิป ใครที่ใช้อยู่ก็รู้นะคะ ตัวนี้มัน work ค่ะ มัน work นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ